ในโลกที่ความจริงไม่สำคัญ ใครเกิดผิดที่ก็มีสิทธิ์ตายทั้งที่ยังหายใจ ลูโด้ เด็กชายวัย 15 ปี เกิดในสลัมฐานะชนเผ่าที่ถูกสังคมตราหน้า
มีชนเผ่ามันโดนจับโยนลงห้วงเหวไปอีกคนแล้ว
ทำไมยังกล้าทำผิดทั้งที่รู้ว่าจะถูกจับโยนลงห้วงเหวนะ
ไม่เข้าใจความคิดของไอ้พวกคนสกปรกพวกนี้เลย
ช่างเป็นพวกที่น่ารังเกียจจริง
พ่อแม่ของเขาคือฆาตกร และแม้เขาจะไม่เคยแตะเลือดสักหยด แต่โลกกลับบอกว่าเลือดของฆาตกรก็ยังเป็นฆาตกร
เสียแรงที่อุตส่าห์ไว้ใจ แต่สุดท้าย นายก็เป็นแค่ลูกฆาตกรสินะ
เขาหาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บขยะ ทำงานให้กลุ่มทำความสะอาดแอคต้า
คือต้องเข้าร่วมกับนักเก็บกวาด เพราะนายคือคนแบบที่นักเก็บกวาดกำลังต้องการ
และมีเพียงคนเดียวที่รักเขาจริง ก็คือเล็กพ่อบุญธรรม แต่วันหนึ่งเล็กถูกฆ่าและลูโดถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนทำ ไม่มีการไต่สวน ไม่มีข้อแก้ตัว เขาถูกโยนลงเหว เขาไม่ใช่อาชญากร เขาคือเหยื่อของความอยุติธรรม